สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าว INN ยังคงเดินทางมาลงพื้นที่ชมบรรยากาศงาน Motor Expo 2021 นะครับหรืองานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 ครับ ซึ่งบรรยากาศวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับก็เห็นได้ว่าบรรยากาศคึกคักครับ มีประชาชนทยอยเดินทางมาเพื่อ เข้าร่วมชมงานนะครับ ตรงจุดที่ผมอยู่นี้เป็นในส่วนของบูธของรถจักรยานยนต์นะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าบรรยากาศ คึกคักนะครับขณะที่ประชาชนที่ ต้องการเดินทางเข้ามาร่วมงานนะครับนอกจากในส่วนของ การมีบัตรหรือซื้อบัตรเข้าชมงานแล้วนะครับจะต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชน สแกน QR Code รวมไปถึงแสดงเอกสารหลักฐานในการรับวัคซีนอย่างน้อย2เข็มขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถเข้าร่วมงานในปีนี้ได้ ซึ่งในปีนี้นั้นหากเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านๆมา ช่วงที่ไม่มีโควิดกับช่วงที่มีโควิดเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่า บรรยากาศ อาจบางตาเล็กน้อยนะครับหากเปรียบเทียบกันกับปีที่ไม่มีโควิด แต่ก็ยังมีประชาชนให้ความสนใจ เดินทางนะครับมาเยี่ยมชม งานมหกรรมยานยนต์นะครับ ขณะที่ในส่วนของ ยอดจองนะครับ หลังจากเปิดงานมาตั้งแต่วันที่1ถึงยอดจองวันที่2นะครับ มีการแสดงตัวเลขยอดจองรถยนต์นะครับอยู่ที่ประมาณ 2,700 คันนะครับและรถจักรยานยนต์อีกประมาณ 500 กว่าคันนะครับรวมเป็นยอดจองช่วงตั้งแต่เปิดงานมาจนถึงยอดสรุปเมื่อวันที่2ธันวาคมที่ผ่านมานั้นก็มียอด จองรถของประชาชนอยู่ที่ประมาณ 3,300 คันนะครับ ซึ่งในปีนี้ก็คงต้องมาติดตามว่า ยอดจองภายในงานเนี่ยนะครับ จะ เป็นไปตามเป้าของผู้จัดงานที่วางไว้หรือไม่นะครับหรืออยู่ที่ประมาณ 30,000 คันผู้ชมประมาณ1 ล้านคนเข้าชมงานนะครับนอกจากปีนี้เองยังมีรูปแบบการเข้าชมงานโดยไม่ต้องเดินทางมาในลักษณะ รูปแบบออนไลน์นะครับก็สามารถเข้าไปได้นะครับ ขณะที่ค่ายรถยนต์ ในตลาดบ้านเราไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Toyota หรือ Honda นะครับก็คงได้รับความสนใจจากประชาชนนะครับ ซึ่งบรรยากาศก็ดูคึกคักเลยทีเดียวครับในจุดนี้ของ บูธ Honda นะครับ ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชน ในปีนี้นะครับก็จะเป็นรถยนต์ EV ครับ ถือว่าบรรยากาศก็ คึกคักนะครับ เน้นย้ำอีกทีนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับการเดินทางมา ร่วมชมงาน Motor Expo หรือมหกรรมยานยนต์ในปีนี้นะครับ จะต้องมีการเตรียมบัตรประชาชนนะครับ บัตรเข้าร่วมงานรวมไปถึงการแสดง เอกสารในการเข้ารับการฉีดวัคซีนอย่างน้อย2เข็มนะครับซึ่งจะสามารถเข้าร่วมงานในปีนี้ได้ครับซึ่งมาตรการก็ค่อนข้างจะ เข้มข้นนะครับ สำหรับ การตรวจคัดกรองบุคคลที่จะเดินทาง เข้ามาเยี่ยมชมงานในปีนี้นะครับ
114 แรงม้า การทำงานผสานกับระบบเกียร์ CVT ใหม่ ช่วงล่าง Dual Tuning Suspension เติมเต็มด้วยระบบความปลอดภัย Advanced Synchronization System มากถึง 12 ระบบ ถุงลมนิรภัย 6 จุด พร้อมกล้องมองรอบ 360 องศา แสดงผลแบบ 3D ที่ความปลอดภัย ทำให้ Invision X เหมาะกับ
ธุรกิจ บรรยากาศก็ยังคงดูคึกคักนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบูธที่ประชาชนส่วนใหญ่ให้ความสนใจนะครับ ก็คือ Toyota ซึ่งทั้ง Toyota และ Honda นะครับในการจัดงานตั้งแต่วันแรกรอบ VIP รอบสื่อมวลชนรวมไปถึงรอบที่เปิดให้ประชาชนเข้าชมนะครับก็ถือว่าเป็น2ค่ายรถยนต์ ที่มียอดจองอยู่ในอันดับ1และอันดับที่2ครับ ขณะที่รถจักรยานยนต์เองก็ยังคงเป็นทาง Yamaha นะครับที่มีประชาชน จองมากที่สุดนะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับจากเมืองทองธานีครับ